คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้อมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่ 16 เดือนเมษามาฝากนะคะเพื่อนๆโค้งสุดท้าย เลขชุด 2 ตัวบนล่างนะคะเพื่อนๆของงวดวันที่ 1 เดือนเมษาที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆหลุดเนาะ2ตัวบนออก 70 2 ตัวล่างออก 05 นะคะเพื่อนๆหลุดนะคะ ต้อมต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะถูกผิดนะคะ อย่าว่ากันนะคะเป็นเพียงแนวทางเนาะถ้าชอบก็ตามนะคะ เพื่อนๆคะ เรามาดูเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ02นะคะ19นะคะ41 38 32 47 78 81 86ตัวสุดท้ายก็คือ96นะคะเพื่อนๆแล้วก็ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะคะเพื่อนๆระวังเบิ้ลนะคะงวดนี้ มี22นะคะต้องชอบตัวเดิมเนาะ22 77 88นะคะท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะแคปหน้าจอไว้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพื่อนๆต้อมสนับสนุนให้เพื่อนๆ ทุกๆท่านนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะต้อมชอบเลขนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ท่านไหนที่ชอบก็ตามนะคะชอบเลขเดียวกับต้อมก็ตามนะคะ มารอบที่3นะคะอาจจะมาเลขนี้หรือเป็นตัวกลับนะคะ19อาจจะมาหรือจะเป็นตัวกลับเป็น91นะคะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญเนาะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย